สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจันทราชาแนล เมื่อนี้สิพามายางป่าปะ Come on
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพามาเดินชมป่าของเรานะคะ ร้อง ร้องอะไร สวยไหม มีแต่ป่า อันนี้มามาโซนของ
Bah.
บ้านมู บ้านอัน
Oh my god.
มาดามจอยคุณเพิ่นย่างไปข้างหน้าแล้วคุณ
Hello. <laughs> Wie das das sei.
หอบนี่หอบอัน
Oh my god.
Kannst du bist
Mm.
หอบทั้งของลูกทั้งของอันเนี้ย เห็นนะพี่น้อง
Isabella, gibst du mir Hand?
มึงดูพี่น้องฟืน ถ้าแม่นบ้านเฮานี่บ่ยั่งเนาะ เผาถ่าน อันนี้เขาคงสิเอาไว้ถ้าไปแปรรูปละมั้งเนาะ
Nein.
มันก็สิมี อันทางเขาเจ้ามารับซื้อเนาะ คิดว่านะ
Oh my god, das stinkt.
ว่านะ ป่าอุดมสมบูรณ์มาก
Ich muss kotzen.
โอ้ จักแม่นฮ้องหยังดอกเนาะลูกเนาะ
Wir müssen
โอ้ย
Mami, geh wir wieder slow.
เออไปอยู่รอป้าจอยอยู่ตรงนี้แหละ นู่นป้าจอยอยู่นู่นละ
Ich habe Angst.
ถึงไหนอ่ะ
Mama, kannst du mir helfen? Mama.
บ่ไปแล้วเมื่อย
Lana, kannst du stopp?
ลูกเมื่อยลูกบ่ไป
Mami.